สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิป quest ลับเปิดวิหารทะเลทรายประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะจะมีภารกิจอะไรให้ทำบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เควสลับที่หนึ่งนะฮะใช้น้ำบริสุทธิ์ครบ สองชั่วโมงครึ่งนะฮะหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที อันนี้เพื่อนๆก็สามารถใช้น้ำกันได้โดยฟาร์มในพื้นที่ทะเลทรายตามจุดต่างๆนะฮะหรือจะลงดันทะเลทรายก็ได้เช่นกันนะครับ เควสลับที่สองนะฮะขุดทรายครบ เจ็ดสิบ ครั้งนะฮะจุดขุดทรายก็จะสุ่มเกิดทั่วแผนที่ทะเลทรายนะฮะก็ให้เพื่อนๆวิ่งหาดูและเมื่อถึงจุดขุดทรายก็จะมีลูกศรนำทางให้เราไปเก็บนั่นเองนะครับ เควสลับที่สามนะฮะกำจัด monster ทะเลทรายครบ สามพัน ตัวนะฮะ monster ทะเลทรายก็จะเกิดตามจุดต่างๆก็ให้เพื่อนๆไปฟาร์มณจุดๆนั้นได้เลยนะฮะและเมื่อครบก็จะสามารถเปิดวิหารทะเลทรายได้นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจฟาร์มในพื้นที่ทะเลทรายก็สามารถลงดันทะเลทรายตามรูปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เควสลับที่สี่นะฮะลงวิหารบอสทูคาครบหนึ่งครั้งนะฮะหลังจาก reset ประจำเดือนวิหารทูคาระดับหนึ่งก็จะเปิดให้ลงกันอยู่แล้วนะครับจุดเกิดวิหารทูคาระดับหนึ่งก็จะอยู่ตามรูปนี้เลยนะฮะและเมื่อทำภารกิจสำเร็จก็จะสามารถเปิดวิหารอื่นๆได้นะครับ รูปนี้ก็จะเป็นจุดเกิดวิหารทะเลทรายทั้งหมดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะเพื่อนๆก็สามารถแคปรูปไว้ดูกันได้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องวิ่งวนหาให้เปลืองน้ำกันนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิป quest ลับเปิดวิหารทะเลทรายประจำเดือนมีนาคมนะฮะถ้าเพื่อนๆงงหรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ